Yeah. They say life
เอาละครับผมก็ขอกล่าวคำสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอดอนิเมะ นะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมา อ่าจัดอันดับแอปอ่าดูอนิเมะที่ดี ที่ดีที่สุดนะครับผมของ ในตอนนี้นะครับผมที่มันถูกลิขสิทธิ์นะครับผม ก็ จะมีแอปอะไรบ้างก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับผมก็ถ้าไม่มีแอปอะไรหรือผมไม่ได้เอาแอปอะไรมาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผมก็ นะครับผมจะมีแอปอะไรบ้างโอเคไปเดี๋ยวอ่านคำเตือนก่อนเลยนะครับผมไปแล้ว
But all I feel is pain. I wanna
เดี๋ยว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 ก่อนจะไปรับชมนะครับผมก็ ฝากกดซับช่องผมด้วยนะครับผมก็เป็นช่องใหม่นะครับคือเพิ่งสร้างสดๆเลยนะครับผมก็อยากให้ติดตามช่องเล็กๆช่องผมนะครับผมก็ผมจะทำหน้าที่ของ นักจัดอันดับหรือนักรีวิวอ่าอนิเมะนะครับผมผมจะทำให้ดีที่สุดผมจะพยายามอ่าผมจะ ไม่ไปก๊อปคอนเทนต์ของคนอื่นแล้วกันนะครับถ้าผมทำได้นะ <laughs> อ่านะครับผมเดี๋ยวไปอ่านคำเตือนไปก่อนเลยแล้วก็ไปรับชมคลิปนะครับผมก็ ขอบคุณมากๆเลยนะผมที่ฟังผมนะครับโอเค
I've got scars put
อันดับที่หนึ่งได้แก่ เอ ไอ เอส พี นะครับผมก็
They say life will bring
เป็นแอปที่แปลดีมากๆเลยแอปหนึ่งนะครับผมก็อยากให้ไปดูในแอปนี้มากๆเลยนะครับผมก็ ก็แปลดีนะครับผมแล้วก็มีอนิเมะสนุกหลายเรื่องเลยนะครับผมก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับผม
We hurt each other just like a lover, and don't think twice about that. Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to.
อันดับที่สองได้แก่แอป Flixer นะครับผมก็แอปนี้เป็นแอปแบบดูอนิเมะจ๋าๆเลยนะครับผมก็เป็นแอปที่โคตรดีนะครับผมแบบว่าดีมากนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ดีแบบจ๋าเลยนะครับผมก็เป็นแอปที่แบบอนิเมะจ๋าๆเลยนะครับผมมีแต่อนิเมะ อ่าดีๆภาคไทยก็มีนะครับผมก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะผมในแอปนี้นะ
Become alcoholics, addiction is real, but mine isn't as toxic. Although sometimes I feel a little psychotic, I know.
อันดับที่สามได้แก่แอป ไลน์ที
All these thoughts keep me up at night, yeah.
วี นะครับผมก็เป็นแอปที่ดีมาก เลยนะครับผม
What am I doing? Did I do it right?
มีทั้งหนังนะครับผมแล้วก็ละคร
Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah.
นะครับแล้วก็การ์ตูนนะครับผมมีหลายอย่างมากมายนะครับผม
I need to breathe, get me up and out of the sheets, onto my feet.
ก็เป็น แอปที่ดีนะครับผม ก็อย่าลืมไปติดตาม แอปนี้ด้วย
Another cup of coffee and me, that's what I need.
นะครับผมแล้วก็โหลดด้วยนะโอเค
My eyes puffy, I can't see.
มีทั้ง iOS Android นะครับ
I'm too tired to function, but too lost to sleep. Ay, I think I need to be on something medication. I think I need to figure out the segregation. I think I needed just a better education to understand the world that's
อ่ะก่อนที่เราจะลาจากกันไปนะครับผมผมก็ขอขอบคุณนะครับผมที่ดูจนจบนะครับถึงแม้คลิปผมก็จะพูดโคตรเร็วนะครับผมก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับก็คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้แหละนะครับผมก็ สวัสดีครับ